ไงลูก สบายไหม อืม <laughs> อืม ให้ยายถือลูก ไม่ได้ ให้แม่ถือ
โอ๊ยแม่ไม่ว่าง
มาให้ยายถือนะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย
เสียงใคร เสียงใคร ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ห้านาทีนะคะ
หล่นแล้วไม่ต้องกิน
แล้วพี่ลินทำไมคนนี้เยอะแยะทำไมให้ถือไม่ได้ล่ะ
อดเลย
อืม
อดเลย รอดเพื่อนแล้ว รอดเพื่อนแล้วอดกินแล้ว
เปล่าไปใบหนึ่ง เปล่าไปใบหนึ่งแล้วก็ไปกินนะคะ
แตงกวา
ไอ้น้อง
สิ่งที่มันเห็นรวมถึงหลักฐานต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม แบบนี้นะฮะ
นั่งอย่างเงี้ยตึงเป๊ะเลยอะ
รออยู่
นั่งยองนั่งไอ้นี่ไม่ได้เลย
กินไหม
มันมีคนตายแล้วไงตอนเนี้ยนะฮะเดือนที่แล้วเนี่ยต้นกล้าเขาชนเนี่ยยังไม่มีคนตายแต่ก็มีคนเจ็บอันนี้ยังเคลียร์เคลียร์ให้เขายังไม่เสร็จสิ้นเลย ที่สิงห์บุรีมาเดือนนี้เอา เกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ย เออ มันอยู่ที่พฤติกรรมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะฮะคือเขาบอกว่า
โอ้โห ลูกสาว อร่อยไหมครับ
กินปู
ลูกสาวกินปูอร่อยจังเลย
น้ำพี่ดินนะ
เก๋งสีแดงเนี่ย
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้ม
คือจะแซงแล้วแซงซ้ายด้วยนะฮะที่เห็นเนี่ย
เละแบบนี้
แล้วก็กวาดซ้ายขวา เนี่ยแล้วก็เสียหลักไป
มันก็เร็วทั้งสองคัน
เร็ว มันเร็วมากเนี่ย ก็
<laughs>
ได้แชมป์
อ่ะ อัดเหรอ
แต่บางคนก็
ยับ
ได้ไม่ไม่แข็งไม่มาก
เขาดูเขาดูไอ้นี่ เขาจะดูเรตติ้ง เช่นพอสมมติคนนี้มาอุ้ยแฟนคลับมาเยอะเรตติ้ง
อีเนี่ยนะ
ดี
มันมีใครก็ไม่รู้แต่ว่ามันได้
ได้ดีอัดวิดีโออยู่
ใช่อีคนนั้นน่ะไอ้ครูสลามันยังเอาไปเลย
ว่ะ
โต
อ่ะ โอ้ท้าทาย
หน้าตาก็ไม่ใช่ว่าจะดี
อาเคลิน
ยุง
โอ้โห โอ้โห acting ลองตกเตียงเนี่ยโอ้โอ้
ใหญ่
อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พอยัง พอแล้ว นอนแล้วแล้ว
คุณต้องทำให้ผมแบบ
โอ้ โอ้มันมันโอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเมาพอแล้ว โอ้โอ้ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไปกินน้ำไป กินน้ำป่ะ ไปกินน้ำไป บอกแม่กินน้ำ น้ำอยู่หน่อย นั่นแหละ น้ำมีเนยนะ เออ
ยุงมันพยายามจะกินเลือดเนี่ย
เออ อืม เออ อยู่นะ
ไอ้กิริมันกินหมด
กินไปต้องทำชิ้นเอง
เออไม่มีใครกิน ไอ้กิริกิน
กินได้ก็ดีแล้ว
เออ
กินเยอะๆนะเรื่อง เปลือกก็กินไป
มันแพงใช่ป่ะ
มันแพง จะได้
เดี๋ยวแม่แทะให้
ไอ้อย่างเงี้ยกินยากมันก็มีเนื้อแต่กินยากแต่ไอ้ยังกล้ามมันเป็นกล้ามมันนะเขา
ขอขอเหมือนเขา
แกะออกแกะเนื้อออกมา
ขอบคุณค่าก่อนสิเวลาให้อะไรอ่ะ
อืม
ไม่ให้ขอบคุณค่า
แต่กล้ามอ่ะถูกนะจะเหมือนถ้าเราสั่งไอ้ปูอ่ะปูกล้ามปูผัดอ่ะมันก็จะถูกกว่ามันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเนื้อปูผัดอะผัดไอ้นั่นอ่ะกะหรี่อ่ะ
ผัดกะหรี่
ห้าสิบนะ
กะหรี่ผัดปูได้ปะ
กล้ามมัน
ทำไมอะ
มันเป็นเอาแต่เนื้อหรือว่า
มันเขา อ่ะอ่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้ว่าที่เลยมันไปนู้นนะที่ว่าสร้างปูมามันมันมันไม่ได้แกะเป็นเนื้อเนื้อนี่มันเป็นแบบตัวเลย เป็นกล้ามเป็นไอ้นั้นมา เราต้องมาแทะเอาเองนะ
อืม
ร้านที่ทางนู้น
แต่นี่คือ
อันนี้มันแกะเอาแต่เนื้อ
เขาก็คิดค่าแกะเหมือนกัน
อืม
เอาแต่เนื้อมา
อย่าเอาให้มันมี
ค่าที่ก็น่าจะแพงใช่ไหม
เออ
ให้ครับไปเราไม่ได้ซื้อตลาดสด
จะไม่ได้ลำบากเหมือนพ่อครับ
มันกินง่ายกว่า
ผมขอกำลังแรงใจจากพี่น้องเลยนะครับ มาแต่นี่ผมจะสู้เพื่อลูกครับ
สรุปอยู่นครปฐมแต่เป็นคนอีสานใช่ไหม
คนอีสาน
เนี่ย คนอีสาน
เออเพราะว่ามีเด้อ
อืม
มา
อืม ไมบาซิน <laughs> เจ็บคออมไมบาซิน โอ ที ซี มิน อมจน <laughs> ลิ้นแตก
จะใครจะอยู่ใครจะไปว่าเตี้ยวแม่จะมาเอาชนะแชมป์ต้องหาสมัยแล้วร้องเพลง
ว่าว่ามันเพลงเดียวมันผิดพลาดกันได้
อืม
มันแล้วแต่จังหวะ
ไม่หรอกเพราะว่าอย่างเนี้ยมันเป็นคนแบบนี้แหละมันพอเห็นใครแบบดูดิดูว่านั้นหน่อยนึงมันเหมือนมันมันใจอ่ะใจมันแบบมันมันมัน
อืม
มันไหววันอะไรเงี้ยมันมัน
ไม่นิ่ง
มันไม่นิ่งพอร้องแล้วมันมันใจคอไม่ดี แล้วมันไม่กล้าสุดไอ้เนี้ยแล้วมันก็ร้องมันมันจะเอาคันหน่อยอย่างเงี้ย
ให้ปลากินด้วยไหม
กูว่าร้องเพลงที่ว่ามันเพลงนะกูว่าร้องกูว่าต้องร้องแบบ
โอ้
แต่อย่าไม่เอา
ไอ้นี้ว่ามันมันมาเพลงช้าทีนี้ก็ต้องเพลงแบบเพลงเร็วแล้วเพลงเร็วที่มันนั้นๆหน่อยเพลงเท่าไหร่นี่เพลงเร็วแล้วมัน
โอ้
ดีวางไว้ก่อนเออ
ว่าโอเค
ไปมือ
ยำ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 อืมบอกดิอร่อยไหม
วันนี้ก็ยัง
อร่อยไหมคะ
เมื่อวานอึสิอึในห้องน้ำเสร็จไปอึร้านหน้าประตูด้วย
อืมบอกแม่อย่าบูลลี่ดิ
แม่อยาบูลี่
ทำไมไปแล้ว
อึไม่สุดอ่ะแล้วก็ออกไป
แม่อย่าบูลลี่
คิดแจ๊กนะไอ้เอง
แม่อย่าบูลลี่
ไม่บูลลี่เลย
เออแม่อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เนี่ยทั้งหมด
อืม
มันเป็นลูกอะไร
แม่อย่าบูลลี่เนาะ
ทีแรกทีแรกชอบกินกุ้งใช่ป่ะ
โอ้
แลบยิ้มแลบแลบเลย
ไหนบอกดิแม่อย่าบูลลี่
ดูน้ำลาย
แม่อยาบูลี่
แม่อย่าบูลลี่
อืม
ไม่ได้บูลลี่เลย
อืม
มีต้องสั่งข้าวผัดปูไหมคิริน
มันไม่กินข้าวสิมันจะกินแต่ปู
นะ ใส่ข้าวน้อยๆใส่ปูเยอะๆตัวแกะเนื้อเนื้อเอาเนื้อ
เนื้อเน้น
ใช่ไหม
เนื้อเน้น
ดูดูทำลิ้นดูทำลิ้นโอ้โอ้โอ้โหมอ่ะโหนม
ไปตลาด
โหนมไม่ใหญ่แล้ว อืม มาแล้วทะเล ที่หนูอยากมา
เชฟอะไรที่มันทำไหม
จะไปถุย
ทำไมไข่ปูอะไรมันเยอะขนาดนั้นนะ
อืม เต็มกระดอง
มันนะ
มันเอาหลายตัวมารวมกัน
อืม
เขาแกะเหมือนเขาแกะออกมานะโอ้โหมันมีแต่ไข่อะไรเงี้ย
ก็
ไข่พูนๆเลย
ไอ้นี่ไงไอ้ร้านน่ะเมื่อกี้เนี้ยไอ้กล่องมันจะเป็นปูไข่แต่ว่าหนูเคยกินครั้งที่แล้วแล้วมัน มันไอ้นี่น่ะ มันไม่ค่อยจะมีอะไรอ่ะมันก็มีแต่ไข่อ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาเนื้อ
แซ่บ เนี่ยแซ่บบ่
แซ่บป่ะ
เออยัมมี่เลย
ยัมมี่
แซ่บอีหลี
ดีลิเชียน อาเซเชียน
กินแล้วโจมันเยมมี่
ยัมมี่
ยำลิงกินแล้วก็ยัมมี่ ลิงกินแตงโมก็ยัมมี่ กินอะไรก็ยัมมี่
เยมมี่
ยัมมี่ ยำย
ยาอะไรของมันวะเขาพูดอะไรกันไม่ฟักใหญ่ฟัก
ำดีเจเปิดเพลง ยุงบินผ่าน
เออมัน
จัดการยุงอ่ะ
มันมันจะ
เออพระ ถ้าพระจันทร์ดิ พระจันทร์ชี้พระจันทร์ดิ โอ้โหพระจันทร์ เลยอืม เปียก อืม อืม โอ้โห คิรินพระจันทร์นี้แบบ ส่องไปที่ทะเลเลยนะ ดูป่ะเดี๋ยวไหม อ่ะป๋าอุ้มป๋าอุ้ม นู่นเห็นในทะเลป่ะนู่นไงที่ทะเลเห็นพระจันทร์ส่อง ส่องแสงไปที่ทะเลเลยเห็นไหม เห็นเห็นไหมแสงที่พื้นทะเล อืม อืม
ไปมันนี่แล้ว
เออมืดแล้วเนี่ยบนตึกนั้นนะ อืม โอ้ โอ้ เห็นไกลๆมันเป็นเรือนะเรือที่ทะเลนะเปิดไฟไปหาปลาอยู่ ตอนคืนเอาหาปลา ไกลๆ